ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มีดีอยู่แล้ว คล็อปเชื่อกักโปจะเป็นแกนหลักแนวรุกลิเวอร์พูลยุคใหม่ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวว่าโคดี้กักโปมีดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในแนวรุกของทีมยุคใหม่ได้ กักโปเพิ่งย้ายจาก PSV ไฮโอเฟนมาอยู่กับลิเวอร์พูลในตลาดช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากก่อนหน้านั้นเขาเล่นได้ดีทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ แต่จนถึงตอนนี้แข้งวัย 23 ปียังเล่นได้ไม่โดดเด่นเท่าที่ควร ภายหลังยิงไป 5 ลูกจากการลงเล่น 19 นัดในทุกรายการ ซึ่งมันก็ทำให้คนตั้งคำถามว่าเขาจะแทนที่โรเบโต ฟีร์มิโน่ได้หรือไม่ หลังจากดาวเตะชาวบราซิเลียนเตรียมที่จะแยกทางกับทีมหลังจบซีซั่นนี้แล้ว คล็อปเผยว่าผมคิดว่าการที่บ๊อบบี้ ฟีร์มิโน่เล่นในตำแหน่งนี้ มันถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะเกือบทุกคนที่เล่นในตำแหน่งเดียวกัน เรื่องนั้นมันถือว่าชัดเจนเป็นอย่างดี โคดี้เพิ่งมีอายุ 23 ปี และเขาก็เคยเป็นกัปตันทีมให้กับทีมเก่าของเขา ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาได้เป็นกัปตันทีมเร็วขนาดนั้นได้ยังไง แต่พอเขามาอยู่ที่นี่แล้วนะมันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า โอเค เขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆ เป็นคนที่ใจกว้าง และเป็นคนที่เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริง อะไรประมาณนั้น นอกจากนี้เขาก็เป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากๆด้วย เขาเล่นได้หลายตำแหน่ง เขาเล่นตรงริมเส้นก็ได้ เล่นเป็นกองหน้าตรงกลางก็ได้ เขาเล่นเป็นกองหน้าเบอร์ 9 ได้ ยืนให้สูงกว่าปกตินิดหน่อยได้ เขาเล่นในบทบาทนั้นได้ดีเหมือนกัน แถมเล่นเป็นหัวหอกในระบบกองหน้า2คนได้ดีเหมือนกัน ดังนั้นเขาเลยสามารถสร้างการเล่นแบบของตัวเองได้ มันไม่ใช่ว่าเราจำเป็นต้องเล่นแบบเดิมสักหน่อย เพราะมันไม่มีใครที่เล่นแบบบ๊อบบี้ได้ มันไม่มีใครที่เหมือนบ๊อบบี้ พีทโอรุกนักข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์ยืนยันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เริ่มกระบวนการในการติดต่อกับตัวแทนของสโมสรเชลซีและเอเย่นต์ส่วนตัวของเมสันเมาท์ไปแล้ว ชัดเจนว่าหงส์แดงได้ทำการวางตัวกองกลางเชลซีเอาไว้เป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของพวกเขาในซัมเมอร์นี้ และกระบวนการในการติดต่อก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วในเวลานี้ แม้ว่าผู้เล่นจะได้รับความสนใจจากทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ตาม แต่เชื่อว่าถ้าเขาตัดสินใจย้ายออกจากเชลซี ปลายทางของเขาก็คือถิ่นแอนฟิลด์ พอล บาร์เบอร์ CEO ของไบรตันพร้อมรับมือกับสถานการณ์ของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางตัวเก่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ แข้งทีมชาติอาร์เจนตินาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะเนื้อหอม หลังจากที่เป็นกำลังสำคัญช่วยฟ้าขาวได้แชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์และยังต่อยอดในซีซั่นนี้กับสโมสรด้วยการทำ 10 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 30 เกม โดยความสนใจจากหลายสโมสรร่วมลีกทั้งลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซี ทางบาร์เบอร์พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจบฤดูกาลนี้ กับอเล็กซิส เราได้นั่งคุยกับคาร์ลอสพ่อและเอเย่นของเขาก่อนที่ฟุตบอลโลกจะเริ่มต้นขึ้น บาร์เบอร์กล่าวกับทอล์กสปอร์ต นั่นเป็นการทำให้แน่ใจว่าอเล็กซิสจะตั้งหลักได้อย่างดีที่สุดก่อนเป้าหมายในฟุตบอลโลก และหลังจากนั้นเรามั่นใจว่าเขากลับมามีสมาธิกับพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ต้องยกเครดิตให้กับเขาที่ทำได้อย่างดีเยี่ยม จะเกิดอะไรขึ้นในฤดูกาลนี้เราไม่รู้ สิ่งที่เรารู้คือผู้เล่นของเราถูกจับตา และได้รับความสนใจอย่างมาก และเราจะจัดการกับสิ่งนั้นเหมือนกับที่เราทำมาเสมอ เมื่อมันเกิดขึ้น หงมองค่าตัวกวาดิโอแพงเกินไปลิเวอร์พูลลดระดับความสนใจยอสโกกวาดิโอเพราะมองว่าค่าตัวที่ไลป์ซิกวางไว้แพงเกินไป ก่อนหน้านี้มีรายงานหงแดงสนใจกองหลังวัย 21 ปีอย่างมาก หลังจากสร้างผลงานยอดเยี่ยมให้ทีมชาติโครเอเชียในเวทีฟุตบอลโลก นอกจากนั้นยังมีอีกหลายทีมจับตามองสถานการณ์ อาทิแมนซิตี้ เชลซี และสเปอร์ แต่ล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์เผยลิเวอร์พูลลดระดับความสนใจกวาดิโอเพราะทีมดังอังกฤษมองว่าค่าตัวที่ไลป์ซิกวางเอาไว้มีราคาที่สูงเกินไป สื่อรายนี้เชื่อว่าไลป์ซิกตั้งค่าตัวกวาดิโอไว้ประมาณ 80 ล้านปอนด์รวมถึงโบนัสตามผลงาน แม้หลายทีมพร้อมจ่ายในราคาดังกล่าว แต่สำหรับหงแดงเป็นจำนวนที่แพงเกินจริง ส่งผลให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลพร้อมมองหาทางเลือกอื่นแทน ยกเว้นว่าไลป์ซิกจะยอมลดราคา กระนั้นความเป็นไปได้มีน้อยเพราะกวาดิโอได้รับความสนใจจากหลายทีมทำให้สโมสรดังของเยอรมนีสามารถเรียกราคาได้ตามที่ต้องการ เจมส์ เพียสยืนยันลิเวอร์พูลจะไม่มองหาแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาสู่ทีมในซัมเมอร์นี้ แม้ว่าจะมีข่าวลือออกมาว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เตรียมที่ทำการขยับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ โนเข้ามาสู่ตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้า และทีมหงแดงอาจจะต้องการแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดเพียสได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ได้มองว่าแบ็คขวาคือตำแหน่งที่เขาจะต้องทำการเสริมทัพ และถ้าว่าเทรนต์ อาร์โนจะต้องรับบทบาทในตำแหน่งกองกลางเต็มตัว เขาก็มีตัวเลือกที่พร้อมที่จะรับบทบาทในตำแหน่งนี้ทดแทนแล้วอย่างโจโกเมส คาวินแลมซี่ และคอเนอร์แบรดลีย์ดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวไปที่โบตันวันเดอเรอร์ ทั้งนี้เพียสยังเปิดเผยอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลจะมีผู้เล่นหน้าใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาสู่ทีมอย่างน้อยก็ 2 คนสำหรับในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เอเย่นสตาร์เชลซีบินหารืออนาคตท่ามกลางข่าวพัวพันกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูล เอเย่นส่วนตัวของมาเตโอ โควาซิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียของเชลซีสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาว่าได้เดินทางมายังเมืองผู้ดีเพื่อหารือกับสิงโตน้ำเงินครามเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะในความดูแลแล้ว ในฤดูกาลนี้เชลซีภายใต้การบริหารงานของท็อดด์ โบลี่เจ้าของสโมสรคนใหม่ชาวอเมริกันทำผลงานได้อย่างย่ำแย่จากการตกรอบฟุตบอลถ้วยทุกรายการและหล่นลงมารั้งอันดับที่ 11 ในตารางคะแนนซึ่งทำให้มีโอกาสสูงที่พลาดตัวฟุตบอลยุโรปในปีหน้า จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เชลซีเตรียมที่จะปล่อยนักเตะออกไปหลายคนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายและเป็นการหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎการเงินด้วยโดยชื่อของโควาซิชก็อยู่ในข่ายที่จะโดนโละออกจากทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นกัน ดาวเตะวัย 28 ปีเหลือสัญญากับเชลซีเพียงปีเดียวและยังไม่มีการเจรจาสัญญาใหม่แต่อย่างใดโดยล่าสุดมีรายงานว่าเอเย่นของโควาซิชเดินทางมาหารือกับตัวแทนสิงโตน้ำเงินครามแล้วว่าผู้เล่นยังอยู่ในแผนการทำทีมซีซั่นหน้าหรือไม่ ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูล ต่างก็จับตาดูโควาซิชอย่างใกล้ชิดและพร้อมจะเปิดโต๊ะเจรจาคว้าตัวไปเสริมทัพหากเชลซีตัดสินใจปล่อยออกจากสโมสร BBC Sport รายงานว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เปิดเผยหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 3-2 ในค่ำคืนที่ผ่านมาว่าเขาชอบประตูที่ 2 ของเดียโก้โชต้ามากที่สุดในเกมนี้ มันน่าเหลือเชื่อประตูที่ 2 ของเดียโก้คุณเห็นได้จริงๆไหมว่ากองหน้าทำประตูกันได้ยังไงมันเป็นจังหวะแรกและสัมผัสแรกที่ยอดเยี่ยมและเขาสร้างโอกาสได้อย่างชาญฉลาดทั้งที่ดูเหมือนจะไม่มีเลยแต่เขาสามารถทำให้มันเป็นประตูไปได้ในที่สุดในตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเป็นประตูเพราะเขายืนเฉยๆไม่ได้แสดงความดีใจแต่ผมเห็นผู้เล่นคนอื่นวิ่งเข้าไปหาเขาผมจึงรู้ได้ว่านั่นคือประตูที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมเลยในค่ำคืนนี้สกายสปอร์ตรายงานว่าอลิซอนเบเกอร์พูดถึงโรเบโต ฟีร์มิโน่ บ๊อบบี้เป็นเพื่อนที่ดีของเราอลิซอนและฟาบินโญ่เป็นคนที่มีความสำคัญอย่างมากต่อทีมนี้และด้วยความสัตย์จริงผมอยากให้เขาอยู่ที่นี่กับเราต่อไปจริงๆฟาบินโญ่พูดถึงโรเบโต ฟีร์มิโน่ เขาเป็นคนที่น่ารักเสมอและเป็นคนที่ดีจริงๆทุกคนในสโมสรแห่งนี้ก็ชอบเขามากเขาสำคัญจริงๆสำหรับผมและสำหรับอลิซอนและเมื่อเราทั้งคู่มาถึงที่นี่เขาเป็นหนึ่งในคนที่สำคัญที่สุดของสโมสรที่คอยดูแลเราเสมอจนถึงตอนนี้ เห็นสีหน้าและแววตามันโกหกกันไม่ได้จริงๆทั้งคู่ใจหายแน่นอนและไม่ใช่แค่2คนนี้เท่านั้นเชื่อว่าทั้งเจอร์เก้น คล็อปป์และเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเองก็ด้วยเพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่เป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่สุดในทีมนี้เลยจากที่ผ่านมา กองหลัง3คนเท่านั้นที่มีแอสซิสต์มากกว่า50ครั้งในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก 1 แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน55ครั้ง2 เลตันเบนซ์53ครั้ง3 เทรนต์อเล็กซานเดอร์โน50ครั้ง ไม่รู้ว่าร็อบโบจะสร้างสถิติไปได้อีกมากแค่ไหนกับอายุในตอนนี้แต่เชื่อว่าเทรนต์อาร์โนเองก็มีโอกาสที่จะแซงสถิติแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันและจากนั้นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางของสโมสรลิเวอร์พูลก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่ครองอันดับกองหลังแอสซิสต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ตอนนี้ แม้ทั้งสื่อในอังกฤษสเปนและบราซิลจะรายงานคล้ายกันว่าโรเบโต ฟีร์มิโน่จะย้ายไปร่วมทีมกับบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่สัญญาของเขาสิ้นสุดลงไปกับลิเวอร์พูลก็ตาม แต่ก็ยังคงมีการตั้งข้อสงสัยในเรื่องของสถานภาพของสโมสรบาร์ซ่าว่าพวกเขานั้นพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายนี้ได้หรือไม่เนื่องจากตอนนี้พวกเขากำลังมีปัญหาในเรื่องการเงินและเรื่องค่าเหนื่อยของผู้เล่นภายในสโมสรอีกด้วย เมื่อพิจารณาแล้วว่าบาร์ซ่ากำลังแย่แค่ไหนในเรื่องการเงินและพวกเขายังคงต้องขายนักเตะหรือหาเงินให้ได้ในจำนวนเงินมูลค่า200ล้านยูโรตามที่จาเวียร์ เตบัสประธานของลาลิก้ากล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นคือปัญหาใหญ่ที่พวกเขาต้องทำการแก้ไขก่อนที่จะเซ็นสัญญากับใครด้วยซ้ำในตอนนี้ และก่อนหน้านี้นั่นเองเอเย่นต์ส่วนตัวของบ๊อบบี้เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์และยอมรับเองด้วยว่านักเตะในความดูแลของเขาได้รับข้อเสนอจากทีมชั้นนำมากมายเลยทีเดียวในตอนนี้แต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะย้ายไปที่ไหนเพราะเขาต้องการมุ่งมั่นที่จะช่วยทีมลิเวอร์พูลก่อนเท่านั้น บ๊อบบี้ก็คือบ๊อบบี้จะไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังในเรื่องนี้โคดี้กักโปจะสามารถทดแทนโรเบโต ฟีร์มิโน่ได้และตอนนี้กักโปอายุแค่ 23 ปีแต่เขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากเขาเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายจริงๆเป็นผู้เล่นในทีมที่แท้จริงที่สามารถสร้างแนวทางของตัวเองได้เขาสามารถเล่นในตำแหน่งริมเส้นได้และในตำแหน่งกองหน้าตรงกลางได้ แต่แน่นอนว่าเขาจำเป็นที่ต้องค้นหาสไตล์การเล่นของตัวเองเพราะเขาไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนบ๊อบบี้ได้บ๊อบบี้ก็คือบ๊อบบี้ในบทบาท false nine นี้เขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นเกือบทุกคนไม่มีใครทำได้เหมือนบ๊อบบี้เพราะไม่มีใครอีกแล้วที่เป็นแบบที่บ๊อบบี้เป็นได้เลย บอกตามตรงว่าจากคำพูดของบอสรู้ได้เลยว่าเขาเสียใจจริงๆที่กำลังจะสูญเสียผู้เล่นที่เป็นเหมือนนักเตะคู่บุญของเขาใครๆก็รู้ว่า JK นั้นรักบ๊อบบี้มากแค่ไหนเพราะนี่คือนักเตะที่ทำให้ระบบ 4-3-3 ของเขาประสบความสำเร็จกับสโมสรลิเวอร์พูลและนี่อาจจะเป็นการสูญเสียที่คล็อปเสียใจมากที่สุดเลยก็ว่าได้ พ่อช่วยดันหัวขิงพาลูกชายกดโทษโชว์แฟนหงส์สตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันลิเวอร์พูลพาลีโอเจอราร์ดมารับชมเกมที่สนามแอนฟิลด์พร้อมเปิดโอกาสให้ลูกชายวัย 5 ขวบโชว์ทักษะยิงจุดโทษต่อหน้าเหล่าเดอะคอป ก่อนเกมหงส์แดงเปิดบ้านรับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาลีโอได้รับหน้าที่จูงมือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นักเตะคนโปรดเข้าสนามระหว่างที่คุณพ่อของเขานั่งดูอยู่บนอัฒจันทร์ระหว่างช่วงพักครึ่งทางสโมสรจัดกิจกรรมให้แฟนบอลแข่งยิงจุดโทษชิงเงินรางวัล โดยเจอราร์ดได้รับเกียรติลงสนามเพื่อเป็นผู้มอบเช็คแก่ผู้ชนะ อดีตเฮดโค้ชเรนเจอร์อาศัยโอกาสนี้พาลูกชายของเขาลงมาโชว์ตัวอีกครั้งด้วยและให้ลูกบอลเพื่อนำไปยิงจุดโทษเรียกเสียงเชียร์ลีโอไม่ทำให้พ่อผิดหวังวิ่งยิงด้วยซ้ายส่งบอลเข้าประตูท่ามกลางการปรบมือจากเหล่าเดอะคอปในสนามก่อนจะพากันจูงมือออกไป นอกจากผลงานจุดโทษของลูกชายแล้วเจอราร์ดมีเรื่องน่าชื่นใจเพิ่มเพราะช่วงครึ่งหลังอดีตต้นสกัดเฉือนเอาชนะด้วยสกอร์ 3-2 สำหรับเรื่องการงานเจอราร์ดรับหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ให้กับสื่อหลายเจ้าภายหลังโดนแอสตันวิลล่าปลดจากตำแหน่ง ขณะเดียวกันก็ตกเป็นข่าวเข้าคุมโอลิมเปียกอสยักษ์ใหญ่ลีกกรีซ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ